Widget หลาย ๆ ตัวมักจะได้มาจากการติดตั้งแอปพลิเคชัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนรู้การติดตั้งแอปพลิเคชันต่อไปนะครับ
ถ้าเรามี AP Mobile เนี่ยหมายความว่า พอเราติดตั้งแล้วเรามี Wi-Fi เนี่ยมันมีข่าวพวกนี้ออกมาให้เรา
ครับ เราสามารถกดเข้าไปอ่านข่าวได้เลยครับ อย่างเงี้ยครับ
ตลอดเวลา
กดเข้าไปมันก็จะ loading ข่าวขึ้นมา เนี่ยครับ มันจะโหลดข่าวประจำวันนั้นมา ซึ่งแน่นอนข่าวมันจะเปลี่ยนไปทุกวันอยู่แล้วนะครับ
เราไม่ต้องไปทำอะไรใหม่
ใช่ครับ ไม่ต้องทำแต่ว่าอาจจะต้องต่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ด้วย นะครับ เนี่ยครับ สัญญาณ 3G ที่นี่ของ AIS อาจจะอ่อน ตอนนี้สวิงกลับมาเป็น ตัว E แล้วจาก H ฮ่องกงนะครับ มันก็จะอาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณ 3G ในมหาลัยอาจจะ อ่อนนะครับ อาจจะต้องมีการตั้ง cell site เพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้อันนี้เล่าให้ฟังเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่คือหน้าจอหลักนะครับที่เราของแท็บเล็ตของบนเครื่องเรา หลายท่านอาจจะเห็นว่าบางเครื่องของเครื่องบางท่านอาจจะไม่ใช่หน้าจอแบบนี้แล้วนี่เดี๋ยวจะแนะนำต่อไปนะครับ อันนี้ครับเป็นข่าว ของวันนี้แล้วก็คือประมาณสัก อันนี้น่าจะเวลาเขาไม่น่าจะใช่เวลาบ้านเราครับ อัปเดต 11 โมงบ้านเรา แต่ว่าข่าวนี้ไม่น่าจะใช่ข่าวเวลาบ้านเราแล้วเพราะว่า บ้านเรายังไม่ 5 โมงเลยนะครับ อ่ะอันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ทีนี้ดูที่มุมล่างที่ผมแนะนำต่อนะครับ มีเวลามีนาฬิกาใช่ไหมฮะมีระดับสัญญาณของโทรศัพท์ของตัวซิมการ์ดบอก แล้วก็ระดับสัญญาณระดับของแบตเตอรี่ในตัวเครื่องนะครับ ซึ่ง ตรงแบตเตอรี่เนี่ยผมแนะนำการใช้การชาร์จแบตเตอรี่เบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าในห้องนี้หลายท่านอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ตัวเครื่องอยู่นะครับ แบตเตอรี่ที่อยู่ในแท็บเล็ตของทุกท่านในมือตอนนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่เราเรียกว่าตระกูลลิเธียมนะครับลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งมีความจุ 7,000 มิลลิแอม 7,000 มิลลิแอมตอนนี้ก็ถือว่าแทบจะสูงที่สุดในตลาดแล้วนะครับ วิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับหรือลิเธียมโพลิเมอร์ที่เป็นตระกูลลิเธียมด้วยกันเนี่ยนะครับ วิธีการบำรุงรักษาเนี่ยคือ เราจะต้อง ใช้ถ้าเป็นความเชื่อเดิมๆเราก็จะบอกว่าต้องใช้แบตเตอรี่ให้หมดทุกวันแล้วเราก็ชาร์จใช่ไหมฮะแต่ว่าต้องบอกว่านั่นคือความเข้าใจที่ผิดนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมไม่ได้ต้องการแบบนั้นแล้วลิเธียมสามารถชาร์จได้เมื่อต้องการนะครับ คุณใช้ 20%นะครับคุณก็ชาร์จได้ คุณใช้ 10%คุณก็ชาร์จได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เหล่านี้ไม่ได้คิดการจำนวนการชาร์จเป็นครั้ง แต่คิดเป็น cycle นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ 0.2 ใช้ 20%ก็คือ 0.2 cycle เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาชาร์จมันก็จะชาร์จได้ค่อนข้างต่อเนื่อง และการปล่อยให้แบตเตอรี่หมดแดงหรือว่าดับไปเลยเนี่ยนะครับ จะยิ่งทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานที่สั้นลงด้วยนะครับ อันนี้พูดรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือของทุกท่านตอนนี้ด้วย ผมเข้าใจว่าทุกท่านตอนนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นอยู่ก็คือใช้ให้แบตหมดเลย 3 วันแล้วค่อยชาร์จนะครับ ไม่แนะนำจริงๆแล้วการชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จได้บ่อยเท่าที่ต้องการไม่ต้องห่วงว่าชาร์จบ่อยแล้วแบตเตอรี่จะเสื่อมปล่อยให้แดงนะครับเสื่อมนะครับอันนี้คือลักษณะของลิเธียมนะครับ
แล้ว overcharge เนี่ยมันจะเสื่อมไหมอย่างสมมติว่าเรากลางคืนเนี่ยชาร์จทั้งคืนเลย
Overcharge จริงๆถามว่าเสื่อมไหม ถามว่าเสื่อมไหมจริงๆต้องบอกแบบนี้ครับแบตเตอรี่ณวันนี้ทั้งที่ชาร์จแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เองจะมี
รุ่งเช้ามันก็
circuit ในการตัดเมื่อแบตเตอรี่เต็มก็คือหมายความว่าถ้าแบตเตอรี่มองว่าแบตเตอรี่เต็มแล้ว 100% นะครับหรือถ้าแบตเตอรี่เสื่อมบางท่านอาจจะเหลือแค่ 99% 98% นะครับมันจะตัดการใช้งานพลังงานจากตัวแบตเตอรี่ไปใช้ไฟจากตัว outlet ก็คือตัวปลั๊กบ้านนะครับเพราะเนี่ยระหว่างที่เราชาร์จถ้าเรามันขึ้นว่าชาร์จเต็มแล้วเราเสียบค้างอยู่เนี่ยมันจะเป็นการใช้ไฟจากตัว outlet นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าแบตเตอรี่จะชาร์จข้ามคืนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติผมชาร์จตอนนอนทุกคืนอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าชาร์จข้ามคืนสัก3วันได้ไหม ได้ไม่มีปัญหาครับแต่มันจะทำให้แบตเตอรี่ของทุกท่านเนี่ยร้อนร้อนมากๆและ ความร้อนจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แบตเตอรี่บวมนะครับแบตเตอรี่บวมไม่ได้เกิดเฉพาะแบตเตอรี่ปลอมเท่านั้นแบตเตอรี่แท้ก็บวมได้แต่ ลักษณะของอายุการใช้งานอะไรเงี้ยแบตเตอรี่ปลอมก็อาจจะบวมง่ายกว่าอะไรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้แนะนำไปลองเอาไปปรับใช้กันในชีวิตประจำวันดูเพราะว่าผมรับ requirement จากลูกค้าบางทีรับ issue จากลูกค้ามาเหมือนกันว่าเฮ้ยซื้อเครื่องซัมซุงไปใช้ไม่ถึงปีแบตเตอรี่เสื่อมแล้วผมก็เลยถามว่าใช้ลักษณะการใช้เป็นไงโอ้ยนี่ใช้หมดทุกวันเลยแล้วก็รอให้แดงทุกวันเลยค่อยชาร์จเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ1ปี แบตเตอรี่เสื่อมครับแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปเปลี่ยนลักษณะการใช้งานทั้งมือถือด้วยนะครับทั้งมือถือด้วยแบตเตอรี่ที่จะปล่อยให้ drain แล้วค่อยชาร์จมีแค่ประเภทเดียวก็คือแบตเขาเรียกว่าถ่านชาร์จนะครับถ่านที่เป็นถ่านก้อนๆถ่าน 2A ถ่าน 3A พวกนั้นนะครับพวกนั้นปล่อยให้หมดได้แล้วค่อยชาร์จเพราะมันเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ไม่ใช่ลิเธียมครับ โอเคนะครับสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมนี้แนะนำการใช้งานลักษณะนี้ทีนี้กลับมาส่วนแท็บเล็ตเราต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยหน้าจอเรารู้จักหมดแล้วทีนี้เข้าไปดูในส่วนของการตั้งค่าบ้างเพราะตอนนี้ในที่นี่มี Wi-Fi ใช่ไหมฮะของอาจารย์ทุกท่านก็น่าจะมี Account ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยนะครับวิธีการเข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi มีหลักๆเลยก็คือการเข้าไปที่ Setting นะครับแต่ว่าเรามีวิธีการเปิดปิดที่ง่ายกว่านั้นนะครับก็คือที่มุมขวานะครับตอนนี้ทุกท่านอาจจะไม่เห็นมีอะไรเลยเราแตะที่รูปนาฬิกาหนึ่งครั้งครับ มันจะมีหน้าจอ pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไอคอน Wi-Fi ไหมครับตอนนี้ไอคอน Wi-Fi เป็นสีเทาอยู่แปลว่าปิดอยู่ครับ วิธีการเปิดง่ายๆครับกดแตะครับหนึ่งที แล้วมันจะสแกนหาสัญญาณให้อัตโนมัติเลยถ้าของท่านใดไม่ขึ้นกด setting เข้าไปครับ ถ้าของท่านใดกดแล้วไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ กดแล้วไม่เข้าไปหน้าตะกี้ให้กดที่คำว่า setting นะครับ setting แล้วก็ไปที่หัวข้อ wireless and network แล้วก็ดูที่คำว่า Wi-Fi setting นะครับ ทำนี้นะครับ
น้องโทษนะคะ
ครับ
ลูกเขาตั้งเป็นภาษาไทยให้ตัวหนังสือ
โอเคนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนทุกท่านเอาผมเชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้น่าจะใช้ภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วนะครับก็เลือกไปเป็นภาษาด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีในส่วนของ setting เนี่ยมันจะมีคำว่า language and input อยู่แล้วนะครับให้เข้าไปตั้ง เป็นเนี่ยครับ English เป็น United States ก็ได้ United Kingdom ก็ได้แล้วแต่ทุกท่านสะดวกนะครับ เพราะถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็นการตั้งค่าการเชื่อมต่อไร้สายอะไรประมาณนี้แหละครับบางท่านอาจจะไม่ชินนะครับเพราะว่าใช้ในโทรศัพท์อยู่ ท่านใดมีปัญหาระหว่างคลาสยกมือถามได้เลยนะครับ
น้องคะ
ครับ
และไอ้ตัวหนังสือที่มันเปลี่ยนแบบเนี้ยเขาตั้งมาตรงไหนลูกพี่ก็ทำเปลี่ยนไปหมดเลย
เป็นตัวหนังสือแบบ
แบบอื่นเนี้ย
เป็นแบบคิคุคิคุใช่ไหมฮะ เปลี่ยนตรงนี้ครับเปลี่ยนตรง เดี๋ยวนะฮะฟอนต์ใช่หมายถึงฟอนต์ใช่ไหมฮะ ตัวฟอนต์เนี่ยปกติมันเปลี่ยนได้นะครับ เข้าไปที่ setting นะครับแล้วก็ screen นะครับแล้วก็ screen display นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีคำว่า font style อยู่ก็เข้าไปเซตฟอนต์ให้เป็นแบบเดิมครับ เนี่ยครับหรือบางท่านอยากจะได้แบบคิคุคิคุโรสแมรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับบางท่านอาจจะชอบนะครับแต่ผมชอบฟอนต์ธรรมดา Default font ก็จะเป็นฟอนต์แบบที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับตรง Wi-Fi เนี่ยก็กดเข้าไปที่คำว่า Wi-Fi setting เช็คดูว่าตัวเครื่องเปิด Wi-Fi หรือยังดูตรงนี้ก็ได้นะครับ Wi-Fi จะติ๊กถูกอยู่นะครับ เข้าไปที่ Wi-Fi setting นะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่า Wi-Fi RSU ของที่นี่ได้เลยถ้าเป็นที่บ้านของท่านก็จะโชว์เป็นชื่อของ Wireless ที่บ้านท่านเองนะครับ ถ้าไม่มีรูปกุญแจแบบนี้แปลว่า Wi-Fi ตัวนั้นไม่มีการล็อกรหัสผ่านใดๆสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับอย่าง Wi-Fi ของที่นี่ไม่ได้ล็อกรหัสผ่านแต่จะไปล็อกตอนให้เราใส่ล็อกอินข้างในใช่ไหมฮะ เราก็แตะ Wi-Fi ไปครับแล้วก็โอเคนะครับไม่ต้องกดอะไรนะนอกเหนือจากนั้น รอสักครู่จนมันขึ้นคำว่า obtain IP address และขึ้นคำว่า connected แบบนี้แปลว่าเชื่อมต่อแล้ว จะเปลี่ยนสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์จะเปลี่ยนจากสัญญาณโทรศัพท์ไปเป็น Wi-Fi ทีนี้มีคำถามถามว่าถ้าเราเปิดทั้ง 3G เราเปิดทั้ง Wi-Fi อยู่ เวลาใช้งานอินเทอร์เน็ต มันจะเลือกจับจากอะไรนะครับคำตอบก็คือมันเลือกจับจาก Wi-Fi เป็น priority หลัก ก็คือดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะเลือกจับจาก Wi-Fi ก่อน 3G ตอนนี้จะถูกตัดการทำงาน เพราะฉะนั้นท่านที่กลัวว่า 3G จะไหลก็อาจจะไม่ต้องห่วงว่าช่วงที่ท่านเปิด Wi-Fi เนี่ย 3G จะถูก disable การทำงานไปอัตโนมัติ จนกว่าจะถูก Wi-Fi จะไม่มีการจับสัญญาณอยู่นะครับ ตอนนี้ Wi-Fi ทุกท่านจับได้หรือยังครับ ถ้าจับได้แล้วนะครับ กลับไปหน้าหลัก กลับไปหน้าหลักเราทำยังไงครับ กดปุ่มรูปบ้านนะครับ กด Home Screen นะครับ อยากรู้ว่าเข้าอินเทอร์เน็ตได้หรือยัง มีเบราว์เซอร์อยู่ครับ อันนี้เบราว์เซอร์ก็คือ Internet Browser หรือ IE บนเครื่องเรานั่นแหละครับ แตะเข้าไปครับ
อันนี้เป็น IE จริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ เป็นเบราว์เซอร์ Android Browser ครับ IE จะต้องใช้ตัวอื่นครับ
ลงได้ไหมคะ IE
IE รู้สึกบนนี้จะไม่มีครับ จะต้องเป็นเบราว์เซอร์ตัวอื่นที่จำลองตัวเองเป็น IE อย่างนั้นมีครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้าสู่หน้าเบราว์เซอร์แล้ว อยากจะพิมพ์ address ก็แตะตรง address bar แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ เวลาคีย์บอร์ดจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเมื่อมันรู้ว่าเราต้องการจะพิมพ์ข้อความมันจะขึ้นมาอัตโนมัติ หรือเลือกจากตรงนี้ก็ได้ครับ Google นะครับ ถ้าทุกท่านเข้าถูกต้องกด continue ผ่านไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เราใส่ user password นะ
ก็เลยงงแต่เวลาใช้ Acer ได้แต่ว่าตอนแรกเพื่อน
เข้าไม่ได้เหรอคะ
เออก็เลยงง ก็เป็นรหัสที่ใช้อยู่ประจำ
งั้นต้องรบกวนติดต่อศูนย์คอมแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นปัญหาที่
ศูนย์คอมอยู่ตึกไหน
ศูนย์ ตึก5ชั้น3ค่ะ
แต่เวลาต่อเน็ตจากเครื่องโน้ตบุ๊ก
ได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้เห็นอาจารย์
แต่เพื่อนอะ
อันนี้ไงน้องเขาเข้าได้
ถ้าจะเอาอย่างเดิมก็คือพี่ต้อง
วิธีการ ลงชื่อเข้าใช้ในตัว Samsung Google Account นะครับ วิธีการคือกดเข้าไปที่ Setting เหมือนเดิมครับ กดที่นาฬิกาข้างล่างนะครับ แล้วก็เข้า Setting เหมือนเดิม เลือกไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า Account and Sync นะครับ Account and Sync Setting แล้วก็ Account and Sync นะครับ ถ้าท่านทุกท่านเป็นแบบของผมหน้าจอแบบนี้นะครับ ตรงใต้คำว่า Manage Account ไม่มีอะไรอยู่เลย แปลว่าท่านยังไม่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ท่านใดมีการลงชื่อเข้าใช้แล้วจะมีตัว G สีดำอยู่นะครับ แปลว่า Gmail ท่านใดมีการลงชื่อเข้าใช้บ้างแล้วครับ อ๋อมีแล้วนะครับ ท่านนี้มีแล้วนะครับ โอเค วิธีการลงชื่อเข้าใช้หรือว่าสร้างบัญชีใหม่นะครับทำแบบนี้ครับ แต่ที่มุมขวาบนที่เขียนว่า Add Account ครับ แล้วเลือกไปที่ Google Account ตรงนี้นะครับ Google Account นะครับ มันจะเข้าสู่หน้าการ Sign in อย่าเพิ่งทำนะครับ ท่านใดที่มีบัญชี Gmail และจำ password ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่ว่าจำรหัสผ่านไม่ได้ อย่างนั้นเรียกไม่มีครับ ต้องลงก็ให้ลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ก็คือเอา Gmail ของท่านที่ท่านสร้างไว้แล้วกับรหัสผ่าน แล้วก็กด Sign in ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าท่านใดยังไม่มี ไม่เคยมี Gmail เลยนะครับ กดตรงคำว่า create account ครับ กด create account นะครับ มันก็จะให้เรากรอกชื่อว่าอีเมลที่ท่านจะใช้ ท่านอยากใช้เป็นอีเมลอะไรนะครับ ก็ตั้งชื่อเลยเหมือนกับท่านจะอยากได้คำนำหน้า @gmail ว่าอะไร นะครับ ก็ตั้งเอาได้ตามสะดวกเลย แต่ว่าถ้าตั้งด้วยชื่อจริงเปล่าๆรับรองไม่ผ่านแน่นอนครับ เพราะมันจะซ้ำแน่นอนนะครับ อาจจะ ให้ใส่พวกตัวเลขหรือเป็น dot นามสกุลอะไรเข้าไปก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้ สะดวกในการใช้งานนะครับ ตรงนี้ใส่ครั้งเดียวนะครับ ใช้ ขีดล่างไม่ได้นะครับ underscore ห้ามใช้ ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว dot แทนนะครับ dot ก็คือจุดนะครับ แทนนะครับ อย่างของผมชื่อลุงโลดผมใช้ลุงแล้วก็ตุ้ยดีกว่านะครับ ลองดู ว่าจะได้ไหม แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ ทั้งหมดแนะนำให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใส่เสร็จแล้วกด next ไปนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าชื่อที่ท่านใส่เนี่ยใช้ได้ไหมเดี๋ยวมันจะบอกด้วยว่าชื่อนี้มีคนใช้ไปแล้วหรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่ให้ครบก่อนใส่ข้อมูลให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ มันจะทำการเช็คว่า Account ที่ท่านใช้เนี่ยใช้ไม่ได้เนี่ยอย่างผมครับมันบอกว่า ลุงตุ้ยเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนใช้ไปแล้วใช้ซ้ำไปแล้ว มันก็เลยแนะนำมาว่าจะเอาอะไร บอกว่าลุงตุ้ย10ไหม ก็มันจะเอาชื่อมาให้เราเลือกด้วยครับว่า เรามันมีชื่อมาให้เลือกแบบนี้ สนใจตัวไหนเอาตามสบายเลย แล้วแต่เราครับ ลุงตุ้ยอาทีอะไรก็ว่าไปเอาตัวที่ท่านจำได้หรือถ้าท่านไม่ชอบที่มันให้มาเลย นะครับ ให้ท่านพิมพ์ใหม่นะครับแล้วก็ next ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะอนุญาตให้ผ่านหน้านี้ไปนั่นแหละครับ ผมอาจจะไม่ผมก็ยอมรับได้ลุงตุ้ยก็ได้จ้ะ10นะครับแล้วก็ ถ้าใส่ไปแล้วนะครับให้กด next อีกครั้งนะครับ
ตั้งค่าก่อน
ถ้าเจอหน้าให้ใส่ password แปลว่าชื่อนั้นอนุญาตให้ใช้แล้วนะครับผ่านยังครับมีท่านใดยังติดอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวใหม่นะตอนนี้บอกพอใส่
เดี๋ยวขอใส่ย้อนกลับไปนิดนึงครับ
ชื่อและใส่นามสกุลแล้ว
ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลที่ต้องการจะใช้นะครับอีเมลต้องการใช้แล้วกด next ครับ ถ้าใส่ผ่านแล้วนะครับมันอนุญาตให้ใช้ชื่อนี้ มันจะให้เราใส่ตั้ง password เลยแต่ถ้า ชื่อที่ท่านกำหนดมาว่าอีเมล @gmail เนี่ย มีคนใช้ไปแล้วหรือมันไม่อนุญาตให้ใช้มันจะให้เราพิมพ์ซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับ password ที่ตั้งใหม่ได้เลยครับตั้งใหม่หรือจะใช้ซ้ำตัวเดิมก็ได้ครับ
ใช้ซ้ำตัวเดิมได้นะ
ใช่ครับไม่มีปัญหาครับ จำของผมก็ใช้ตัวเดียวกันหมดทุกอีเมลผมมี10อีเมลผมก็ใช้อีเมล password ตัวเดียวกันหมดครับ
ทั้ง Facebook ทั้งอะไรต่ออะไรพอไปจำ password ไปหลายตัวชักจะเละเทะ ก็แนะนำให้เปลี่ยน เดี๋ยวคนอื่นรู้เข้าเข้าหมด
รหัสผ่านขอเป็น8ตัวนะครับขอเป็น8ตัว ถ้าตั้งแล้วมันขึ้นว่า poor มันจะไม่ให้ผ่านนะครับแนะนำให้ตั้งให้ขึ้นว่า fair หรือ good นะครับแล้วก็กด next ไปได้เลยนะครับ8ตัวครับ ใส่ตัวเลขได้นะครับ ถ้าใส่ password ผ่านแล้วจะเจอหน้านี้นะครับตอนนี้ใครยังไม่ถึงหน้านี้บ้างครับ ส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมรอสักครู่นะครับ อันนี้คือโอเคถึงหน้าเดียวกันแล้วรอแป๊บนึงครับ ถ้าท่านใดยังไม่ถึงเดี๋ยวลองทำไปก่อนนะครับผมจะอธิบายหน้านี้ก่อนหลังจากใส่ password ผ่านแล้ว มันจะเป็นหน้าให้เรา verify เรื่องของคำถามว่าสมมุติว่าวันดีคืนดีเราลืมรหัสผ่านนะครับทำยังไงก็ ผมแนะนำให้ตั้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ครับง่ายที่สุดใส่เป็น phone number นะครับ แล้วใส่ phone number ของท่านลงไปนะครับ <coughs> บรรทัดล่างไม่ต้องใส่นะครับบรรทัดล่างเว้นไว้นะครับ recovery ถ้าใส่เสร็จแล้วกด next ไปได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะมันมีผมใส่พอใส่รหัสไปแล้วมันมีบอกว่า the following information will อยู่ตรงนี้ Security question frequency flight number.
ถูกต้องแล้วครับ เลือกเป็น phone number ก็ได้ครับ จะได้จำได้
Phone number อ๋อโอเค phone number
แต่เลือกโทษนะครับ
โอเค
นี่ครับแล้วแต่เลือกเป็น first phone number ก็ได้ครับ
phone number โอเค
แล้วแต่เป็น phone number ของเราไว้ก็ได้ครับ ผ่านจากหน้านี้แล้วกด next ได้เลยนะครับ มันก็จะถามว่ามี ให้เราอ่านเรื่องของข้อตกลงนะครับ ไม่ต้องอ่านก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าไม่ agree มันก็ไม่ให้ใช้ครับ แล้วก็ใส่เป็นการ verify ว่าเราเป็นมนุษย์นะครับ <laughs> อันนี้เป็นการ verify แล้วก็ใส่ข้อความในนี้ไปครับ
อันนี้แต่ละท่านอาจจะขึ้นไม่เหมือนกัน
ขึ้นไม่เหมือนกันครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ แล้วมันก็ทำการ create Google Account นะครับ ถ้า create เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ครับ
ดูไม่รู้เรื่องเลย
ดูไม่รู้เรื่องนะครับ โอ้โห ตายแล้วผมก็ดูไม่รู้เรื่องกัน น่าจะเป็นตัว A 2 ตัว A
มันกด refresh ใหม่ได้ไหม
อะไรนะ ถ้าเสร็จถ้าแบบสร้างเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นหน้านี้แล้วก็กดดันไปได้เลยนะครับ มันก็จะมี Google ขึ้นมาแบบนี้แปลว่าท่านสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านใดยังสร้างไม่เสร็จไหมครับตอนนี้ เดี๋ยวรอทุกท่าน เพราะว่าถ้าไม่มีมันจะไปต่อไม่ได้ครับ
คือโอ้ไม่ต้องนะอันนี้นิดนึงก็ได้ คือถ้าเรามี Google อยู่แล้วไอ้มี Gmail อยู่แล้วเนี่ย แล้วเราจะสร้างอันอื่นผมก็มี Gmail ก็มี Yahoo เนี่ยนะฮะ
ครับ
สามารถเอา Yahoo ไปใส่อันนี้ได้
ทำYahoo ใส่ตรงนี้ไม่ได้ครับ
โอ้อันนี้ใช้
แต่ว่าไม่ครับแต่ว่าเราสามารถเราอยากจะอ่านอีเมล
อีเมล
Yahoo ในนี้เราทำได้ เราต้องทำข้างนอกครับทำต่างหาก
หมายว่าต้องไปใช้คอมพิวเตอร์ทำใช้อีเมล
ไม่ครับใช้ตัวนี้ทำได้เลยครับ ก็คือเราอยากจะอ่าน Yahoo ในนี้ใช่ไหมฮะเช็คเมล Yahoo ในนี้ใช่ไหมฮะทำได้เช่นกันครับ แต่เดี๋ยวจะใช้ไอคอนอีกตัวหนึ่งชื่อว่าอีเมล
แล้วเราก็จะส่งเมลเป็น Yahoo ได้เหมือนกัน
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
แต่ใช้ตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถ
ต้องแนะนำอย่างนี้ครับ ก็คือที่ให้ทุกท่านใส่ Gmail ตรงนี้เพื่อ สามารถใช้ตัวแอปพลิเคชันของ Google ได้ทั้งหมด แต่ว่าถามว่าเรามี Yahoo เป็นเมลหลัก เราอยากจะอ่าน Yahoo ได้ไหมทำได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำอีกทีนึง
ก็เพียงแต่ว่าใส่เว็บไซต์เข้าไป Yahoo
เดี๋ยวใช่ครับ ก็คือสามารถเข้าไปตั้ง Yahoo ของเราได้ในเครื่องแท็บเล็ตนี่แหละครับทำได้เช่นกันครับ ตอนนี้ทุกท่านผ่านหน้านี้แล้วหรือยังครับ ถ้าผ่านแล้วผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ ทีนี้หลักๆในตัวเครื่องเนี่ยที่อยากจะแนะนำนะครับ จะเป็นในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับว่า ตัวเครื่องเนี่ยสามารถเพิ่มแอปพลิเคชัน สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มได้อย่างไรนะครับ วิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้นะครับ วิธีการที่เราจะลงแอปพลิเคชันเพิ่มในตัวเครื่องว่าเฮ้ยเรามีตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันอยู่หน้าเดียวอย่างเงี้ยนะครับเราอยากจะมีแอปพลิเคชันตัวอื่นๆเพิ่มเพื่ออาจจะเอาไปปรับใช้กับการศึกษาของเรานะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันวิธีการโหลดแอปพลิเคชันจากไหนดีนะครับทุกท่านตอนนี้เนี่ยบางท่านอาจจะขึ้นไม่เหมือนกันตอนนี้ในเครื่องผมเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า Market อยู่ทุกท่านมี Market อยู่ในเครื่องไหมครับMarket นะครับบางท่านหา Market ไม่เจอจะเจอคำว่า Play Store แทน Play Store นะครับ ถ้าไม่มีคำว่า Market จะเป็นคำว่า Play Store แต่เดี๋ยวทุกท่านจะถูกเปลี่ยนเป็น Play Store หมดอยู่แล้วนะครับวิธีการคือกดเข้าไปใน Market ได้เลยครับ แล้วก็ Accept ไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอให้เราโหลดแอปพลิเคชันมา แต่เดี๋ยวสักครู่มันจะถูกเปลี่ยนตอนนี้ครับมันน่าจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวมาPlay Store แล้วเดี๋ยวสักหน่อยนะครับวิธีการที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันง่ายมากครับเราก็ทำการ search หาแอปพลิเคชันที่ต้องการแล้วก็ติดตั้งลงไปในเครื่องวิธีการค้นหานะครับ แบ่งได้หลักๆ2วิธี 1 เรารู้จักชื่ออยู่แล้วเรารู้ว่าแอปพลิเคชันตัวที่เราต้องการชื่ออะไร เข้าไปในช่อง search ด้านบนนะครับ แล้วพิมพ์ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าคานนะครับ กดตรงรูปแว่นขยายด้านบนนะครับแล้วก็ search ได้เลย เนี่ยครับสมมติว่าเรา search ชื่อแอปพลิเคชันที่ต้องการบางท่านอาจจะอยากหา Angry Bird ก็พิมพ์คำว่า Angry Bird ลงไปได้เลยนะครับหรือพิมพ์ว่า Angry คำเดียวก็ได้นะครับ สมมติว่าเจอแอปพลิเคชันที่ต้องการแล้วนะครับสมมติว่าผมอยากได้ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำการแตะที่ตัวแอปพลิเคชันลงไปนะครับ แล้วก็ทำการ install ได้เลยนะครับ ถ้าแอปพลิเคชันที่ติดตั้งไปแล้วนะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวเครื่องนะครับลองเช็คจากหน้าแอปดูนะครับ เนี่ยครับแอปพลิเคชันที่ผมติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ลองโหลดแอปพลิเคชันดูนะครับมีท่านใดโหลดไม่ได้แจ้งด้วยนะครับ
ดาวน์โหลดโปรแกรมที่มาลงในนี้ครับ
ครับนี่ไงครับดาวน์โหลดแอป